วัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เราจะมา ถ่ายทอดกับบทเพลงของประเมินในทศวรรษ 30 ปีประเมินราคามหาเมฆเดี๋ยวเราแนะนำก่อน อันนี้มือกีตาร์เอกรุ่น
ครับ
23 ครับ
อ่าครับ
อันนี้พี่ป๊อปรุ่น 21 ครับ แล้วผมก็คงรู้จักกันดีกับเติร์กรุ่น 23
แก
สุดหล่อ
ฉายา
อำพลสวนภูครับ
ฉายาไอ้เติร์กระยำซ้ำแม่
ทุย
<laughs>
ครับผมอันนี้เน็ตเรารับฟังบทเพลงชื่อเพลงอะไรนะพี่
อ่า อันนี้แต่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
แต่เอาจริงๆก็ยังไม่มีชื่อเพลงหรอกก็ถ้าใครมีไอเดียแล้วก็ตั้งก็ได้นะ
พบกับวงเราวงแคบหมูครับ
ไม่มีอ่ะมึงวงมึงคนเดียว
เอาร้องมาเอาใหม่เริ่ม
ขอได้ไหม
ขอร้อง
ขอไม่มีมึงได้ไหม
เอาเลยพี่เอาโอเค
ครับผม
แดนดินที่มีความรักสมัครสมานสามัคคี รวมกันเพื่อนพ้องน้องพี่ ว่าถิ่นนี้คือประเมินล้อมรวมกันไว้เป็นหนึ่ง ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเกินหนักแค่ไหนเราพร้อมเผชิญเราจะเดินไปพร้อมเพรียงกัน แม้ทางยาวไกล ใจไม่ทอดทิ้งกัน ทุกคืนและวัน ผูกพันด้วยใจ สองมือร่วมสร้างรวมแรงและรวมใจ ฝากชื่อเราเอาไว้ ในพื้นดินวทก อาจารย์ได้เคยสั่งสอนให้ละเอียดและรอบคอบเกิดเป็นคนต้องรับผิดชอบคติพจน์เราบอกไว้ ท่องจำกันมาช้านานจดจำกันได้ขึ้นใจ ผ่านปีปีผ่านไป มีหรือใจ ใครผ่านเลย แม้วันเวลา จากเดือนเคลื่อนเป็นปี นามประเมินถิ่นนี้ จะอยู่อีกนานเท่านั้นแม้ตัวไกลห่าง ห่างกัน ถึงเพียงใด
ตรากตรำสักเพียงใด
แม้จำต้องจากไกล ใจจะคิดกลับคืน ถึงทางลำบาก
ทางลำบาก
อยากเย็นสักเพียงใด
อยากเย็นสักเพียงใด
แม้จำต้องจากไกล
จำต้องจากไกล
ใจจะคิดกลับคืน
ครับ ก็ผมฝากบทเพลงนี้กับทศวรรษ30 ปีครับ เพราะว่าพวกเราที่มารวมกันได้ตรงนี้ เพราะว่า
อ่า
ผมไปไหนอ่ะ ผม ไม่เคยอดตายครับ เพราะผมมีพี่มีน้องผมเสมอ ครับผมฝากบทเพลงนี้ไว้กับ
ตะกี้ ตะกี้มึงช่วยร้องได้ดีมากเลยแบบ
แต่ถ้าไม่ร้องอ่ะ
จะดีกว่านี้
นี่เราจะมาร้องเพลงหรือจะมาเล่นไอ้ ตลก
อ่าต้องสองอย่างโอเคพี่
ฝากด้วยนะครับ